เชื่อได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
เชื่อได้ รักจริงโจรไม่โกหก
ถ้าเกิดว่าการทำครั้งนี้เป็นการโดนบังคับมาแล้วก็ต่อไปก็อย่าทำแบบนี้อีกนะจ๊ะ
ไม่ทำแล้วแต่ว่า คุณ โจรเป็นไข้อยู่แล้วคุณอาจจะติดไข้โจร
โอ้โห เพื่อจะหายเองนะ
พี่จนไปหน่อยน้องคอยได้ไหม อย่าทำใจดำ เพราะบุญพี่ทำมาเพียงเท่านี
ขอบคุณเสียงปรบ้มือด้วยนะครับ
น้องเป็นคนสวยที่งามสูงสัก คนรักย่อมมี
ไหวไหมโจ
พบโจรอย่างพี่ปราณีสักหน่อย
ไม่เคยประนามซึ่งคำเชื่อไหม
ตัวไปรับตังค์ก่อน
ไม่เคยใจดำเพราะบุญที่ทำจากกันชาตินี้ ให้พี่จงพักคำว่าสูงต่ำแล้วทับพาที รักเราไม่มี พรมแดนกัน กลางขอบคุณพี่หมีนะคะ
น้ำใจฉันดี ที่พี่ต้องการก้าวผ่านเหมือนฝัน จะรักแจ่มจันทร์ ทุกวันไม่สาง พี่อยากจะขอ คำมัน รักกันไม่ จางเป็นคู่อยู่ข้าง ไม่ห่างไม่ห่าง ขอบคุณครับ
เชื่อเธอจงจำทุกคำพูดจา กลั่นมาจากใจ ถึงจนยังไง ไม่มีพ่อแม่ ให้พี่รักน้องคนเดียวรักมัน ไม่มีพัน แปร ถึงจนไม่แพ้ ขอแค่นี้ พอ
ไม่รังเกียจโจรแน่ใช่ไหม
ไม่รังเกียจหรอกจ้ะคนเราจะรักกันเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ยศถาบรรดาศักดิ์หรอกนะ อยู่ที่หัวใจ
โอ้ขอบคุณครับ
จนไหวไหมจ๊ะ
ไหว น้ำใจช่างดี ที่พี่ต้องการก้าวผ่านเหมือนฝัน จะรักแจ่มจันทร์ ทุกวันไม่สาง พี่อยากจะขอคำมัน รักกันไม่ จางเป็นคู่อยู่ข้างไม่ห่างไม่ห่าง
เชื่อเธอจงจำทุกคำพูดจา กลั่นมาจากใจ ถึงจนยังไงไม่มีข้อแม้ ให้พี่รักน้องคนเดียวรักมัน
รักเดียว
ไม่มีพัน แปร ถึง จนไม่แค่ ขอแค่ นี้พอ
ขอหอมหน่อย เอาหวัดไปติดก่อน
จะติดใครไหมเนี่ย
ไม่ติดหรอก รักคนเดียว
นี่หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ต้นคัดนะ
ออกไปเลย พี่นาง
น้องหญิง
มานี่